ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ เช้าวันนี้นะครับมาอัปเดตเป็ดบาบารี่ นะครับ ยังมีสุขภาพ เป็ดแข็งแรง นะครับ และใคร อยากได้ลูกเป็ดบาบารี่นะครับรุ่นนี้นะครับ สองคอกนี้นะครับคอกนี้ กับคอกนี้นะครับ16ตัวนะครับ ใครสนใจที่อยากจะได้ลูกเป็ดไปเลี้ยงนะครับ ตอนนี้เรามีลูกเป็ดอยู่16ตัว นะครับแล้วก็มีพวกเป็ด กำลังจะเป็นสาวนะครับอีกประมาณ40ตัว นะครับใครสนใจนะครับ ที่หมู่ 9 ตำบลดงมะรุมอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ 0996791084 นะครับเป็ด เหลือรุ่นสุดท้ายแล้ว นะครับช่วงนี้นะครับขณะที่ แม่พันธุ์แบบรุ่นนี้นะครับ เขากำลังพัก การไข่อยู่ นะครับยังไม่ไข่ นะครับและมีเป็ดรุ่นพวกนี้นะครับใครสนใจ นะครับอยากจะได้เอาไปขุนต่อเอาไปเลี้ยงต่อนะครับทั้งเป็ดสาวและลูกเป็ด นะครับติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทรนะครับ 0996791084 นะครับเป็ดน่าจะมีอยู่ประมาณ40ตัว ไม่เกิน50ตัวประมาณนั้นนะครับเป็ดรุ่นใหญ่นะครับแล้วก็มีรุ่นเล็ก16ตัว สนใจนะครับ อยาก ย้ายบ้านนะครับลูกเป็ดอยากย้ายบ้าน นะครับใครสนใจนะครับบริเวณใกล้ๆนะครับมารับถึงที่มาได้เลยนะครับตำบลดงลุมอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี นะครับ เน้นนะครับมารับถึงที่นะครับ ผมไม่ส่งเราไม่ส่งนะครับเพราะว่า เป็ดใหญ่เนี่ยส่งไม่คุ้มค่าส่งแน่นอนครับถ้าเป็ดเล็ก16ตัวจะส่งก็ไม่คุ้มค่าส่งอยู่ดีนะครับเพราะ จำนวนมันไม่พอ นะครับ เขต อำเภอใกล้เคียงนะครับหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับที่สามารถวิ่งมา รับได้นะครับ ก็เชิญนะครับพิกัดอยู่ที่บ้านดงหนามตำบลดงมะรุมอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับยังมีเป็ดรุ่นนี้ไว้รอสำหรับลูกค้าทุกท่าน นะครับ สนใจยังไงทักมานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ